สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มารีวิวผลิตภัณฑ์อะไรกันเอ่ย
น้อง
น้องน้องอะไรเอ่ย
ฟิกเกอร์น้องอุ
อุตตา
อุตะนะครับก็เป็นน้องอุตะที่เราได้จาก
ตะ
ร้าน Banpresto ที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ เป็นน้องอุตะตอนเป็นเด็กเนาะก็เหตุที่เราซื้อเนี่ยเพราะว่า ช่วงแรกๆที่ภาพยนตร์เข้าเนาะ สินค้าของ One Piece Film Red เนี่ย ทุก ชิ้นเลยที่เกี่ยวข้องกับ อุตะเนี่ยจะราคาพุ่งสูงปรี๊ดหมดเลย นะครับตัวนี้เราได้มาในราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบเลยค่ะ
575 บาท
นะครับก็ครับก็ในราคาจับได้ต้องได้นะครับก็
มีใช่
ไม่ ไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับก็ อย่างว่าคือตัวภาพยนตร์เองก็ อะไรอะครับก็ ฉายไปเป็นปีแล้วอะเนาะ
ตรงนี้ผ่าเรา
ครับ ก็ นะครับ ก็ ปึ๊บปึ๊บจะทำได้ไหม นะครับ พี่ป้องพี่ปองนี่นะครับเป็น นี่ แขวะ โอเคครับ ยัง
ก็แค่ยุบนิดหน่อย
ยกนิดหน่อยนะครับ ปกติเขาต้องจากก้นไม่ใช่เหรอเธอ
หนูก็ไม่รู้แม่เป็นคนผ่าหนูห้ามไม่ทัน
นี่ นะครับ
นะคะเห็นพี่แป้งชี้ชี้ปุ๊บก็จิ้มเลย
นะครับ โอเคนะครับ ก็เหมือนงานของ Banpresto ทั่วไปนะครับทุกวันนี้ก็จะมีร้าน Official อยู่ที่ เมกาสะพานเหล็ก
ค่อนข้างแปลกตานะคะเพราะส่วนใหญ่เราจะเจอแต่แบบเป็นพลาสติกอันนี้เป็นกล่องลูกฟูก
นะ ถ้าเป็นแบรนด์
ไม่
Banpresto ไซส์ประมาณนี้จะเป็นลูกฟูกครับ
อ๋อ
แล้วข้างในก็จะเป็นพลาสติกนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น พลาสติกเป็นช่องๆเนาะ ก็อย่างที่เห็นครับก็จะมีโตกับมีฐานนะครับ รบกวนคุณซูเลต้าช่วย ตัดนิดนึงนะครับ
ไม่ตัดจากฝั่งนี้เหรอ หรือต้องตัดจากฝั่งนู้น หรือตัดจากฝั่งไหน
ได้หมด ได้หมด
นะครับก็ นะครับ ก็น้อง ซูริต้าที่เราเชิญมาเนี่ยก็ ไม่ต้องมีการทำ อะไรนะทำให้สีผิวเข้มเป็นพิเศษนะครับ เข้มอยู่แล้วนะครับ
อ้าวบุลลี่นี่หว่า
อ้าว อ่ะไปแอบดูใต้กระโปรงอีก
อ่ะเจอ
<laughs> โอเค
มันยิ่งมองไม่ค่อยเห็นอยู่
โอเคครับ โอเค นี่นะครับ น้องอุตะนะครับอุตะแปลว่าอะไรครับ
เสียงเพลง
เสียงเพลงนะครับ ก็ น้องก็สูงประมาณ คุณพี่ครับขออาร์ตไนท์มาเทียบเป็น reference แบบ
ก็เท่าน้องเมื่อตะกี้เลย
เคสที่แล้ว นะครับ ก็ เนาะ
อ่ะเอาแบบที่แทนค่ะ
นะครับ ก็ งานก็ สีใช้ได้อยู่นะครับก็ไม่ได้ มีตำหนิ อะไรเท่าไหร่ นะครับ ถาม คุณซูเลต้าครับด้วยราคาประมาณนี้งานประมาณนี้คุณซูเลต้ามีความเห็นว่าไงครับ
สวยค่ะ
อ่ะ
ให้กี่คะแนนครับ
เต็มเท่าไหร่ก็
เต็ม10เต็ม10เต็ม10
เต็ม10คือถ้ามองด้วยตานะ จะรู้สึกว่าเราก็ให้ เกือบ9เกือบ10เต็มเลยนะคะแต่พอมาจับแล้วรู้สึกว่า เหมือนน้องน้องเมื่อตะกี้น้องชุดฟ้า
น้อง
อาริมาคานา
อาริมะคานะ
ผิวสัมผัสจะดูคุณภาพดีกว่าค่ะ
ใช่ ก็ราคาต่างกันประมาณ 30-40% เนาะ
คือถ้ามองด้วยตาจะแยกไม่ออกแต่พอจับปุ๊บคือรู้เลยว่ามีความต่างนะคะ
ใช่ ใช่ คือต้องบอกว่าตัวคณะตัว คลิปที่แล้วนะครับเราดูรีวิวเราเห็นไซส์ประมาณหนึ่งเนาะ เราก็รู้สึกด้วยสนนราคาก็จะไม่ต่างกันมากต่างกันสัก200กว่าบาทมั้ง นะครับแต่อันนี้คือถ้าใครเป็นแฟนอุตะก็เอาไปเชยชมได้นะครับ ก็จริงเขามีตัวคู่ของเขาคือโอตะตอนโตเนาะอันนี้เราซื้อโอตะตอนเด็ก มาก่อน นะครับ ไว้มีตังก็ไปตามอีกรอบหนึ่งได้ใช่ไหมครับ
อะไรก็ได้เมื่อมีตังค์
ค่ะ
ไม่มีตังค์โอเคครับก็ คลิปวันนี้นะครับก็เสร็จจบเรียบร้อยแล้วครับก็ยังไงชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ